รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
อืม นิ่งๆค่ะ อืม อะไรลูก มีขอทำสวยนิดนึงได้ไหมคะ ยังไม่เสร็จเลยอ่ะ ดูลิปติดฟันเลยเนี่ย อ๋อ หนูอยากทำสวยเหมือนกัน โอเค ว่าแล้วดูกระจกเลยลูก นี่ หนูเองนะคะก็ต้องหัดทำสวยเหมือนกันลูก ทำสวยให้เสร็จ ไหนดูซิมีขี้ตรงขี้ตาไหม เพราะว่าวันนี้ มีจะพาหนูนิ่งๆและทุกๆคนค่ะ ไปดูหนังกัน
สนับสนุนการละลาโดย คิดถึงความปลอดภัยในงานยก คิดถึง Technical Lift All งานระบบบาร์โค้ดทุกชนิดโดย บริษัทเคซัพพลายเชนจำกัด Mazda ซี เอ็กซ์ ห้า ใหม่ Sky Active เอส ยู วี
กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับเวลาใหม่ๆแบบนี้ ทุกวันเสาร์ เก้าโมงเช้า กับรายการ The Animal Lulla คนได้พักสัตว์ได้เที่ยวค่ะ รายการแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวทั่วไทยไปกับสัตว์เลี้ยงแสนรักของคุณ อย่างที่พี่แอมเกริ่นไปช่วงแรกนะคะว่า สัปดาห์นี้ค่ะ มีแอมจะพาทุกคนและหนูนิ่งๆ ไปทำความรู้จักกับภาพยนตร์หนึ่งเรื่องค่ะ ซึ่งเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยง บอกเลยค่ะว่า สายสัตว์ สายคอหนัง ห้ามพลาดเรื่องนี้เด็ดขาด เพราะว่าเขาเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความลับของแก๊งขนฟูค่ะ
ช่วงเรื่องนอกกรง
Bye, Gidget. Here you go. See you later, Chloe.
So long, Mel.
Bye, Sweet Pea. See you, Gino.
Bye, buddy. Bye, everyone.
มีความลับอะไรบอกมีมา มีไหมความลับน่ะ
You be a good boy, Leonard.
บอกมีสิคะ อยู่บ้านตัวเดียวทำอะไร เป็นเด็กดีหรือเปล่า มีเชื่อใจหนูเลยไม่ติดกล้องวงจรปิด พูดเลยค่ะว่ามันน่าดูมากๆ กับภาพยนตร์เรื่องนี้ค่ะ Secret Life of Pets นะคะ จะเข้าใช้ในโรงบ้านเราเนี่ย ประมาณเดือนสิงหาคมนะคะ อ๋อสำคัญมากอีกหนึ่งอย่างนิ่งๆ รู้ไหมคะว่าภาพยนตร์เรื่องนี้ เขาได้จับมือกับงาน Thailand International Dog Show สองพันสิบหก ค่ะ เขาร่วมมือกันนะคะ จัดงานนี้ขึ้น ส่วนรายละเอียดของงานนี้ค่ะ จะเป็นอะไรบ้างแล้วก็มีความน่าสนใจมากแค่ไหน ติดตามได้ช่วงหน้าค่ะ
ช่วงคัมภีร์สี่ขา สนับสนุนโดย ศูนย์กายภาพและผิวหนังสัตว์เลี้ยง พี อาร์ เอส Center Same Dog Different Care
ในช่วงคัมภีร์สี่ขาวันนี้ ผมนายสัตวแพทย์อานนท์ชุมคำลือ ประธานสัตวแพทย์ผู้ประกอบการบำบัดโรคตาแห่งประเทศไทย และผู้อำนวยการโรงพยาบาลสัตว์เลี้ยงหมออานนท์จังหวัดเชียงราย จะมาแนะนำวิธีการเลี้ยงดูสุนัขสายพันธุ์ปั๊ก พันธุ์ปั๊กมีจุดกำเนิดมาจากประเทศจีน รูปร่างหน้าตาที่สั้น จมูกบี้ ตาโปน ดังนั้นควรหลีกเลี่ยงการเลี้ยงในสภาพอากาศที่ร้อนจัด ในสายพันธุ์ปั๊กเองมีโรคที่พบบ่อยอยู่สองระบบใหญ่ๆ ระบบที่หนึ่งคือโรคระบบทางเดินหายใจและโรคหัวใจ มีอาการหายใจลำบาก หายใจติดขัด หายใจเสียงดัง หรือมีลักษณะลิ้นสีม่วงคล้ำ ควรรีบพาไปพบสัตวแพทย์ทันที นอกจากนี้โรคตาเป็นโรคฮอตฮิตอันหนึ่งที่เจอได้บ่อยมาก สาเหตุเป็นเพราะพันธุ์ปั๊กมีลักษณะดวงตา กลมโปนโตมากกว่าปกติ เป็นผลทำให้ ดวงตามีโอกาสได้รับความเสียหาย เกิดภาวะอักเสบติดเชื้อ เป็นผลทำให้สุนัขตาบอดได้ง่ายมาก อีกกลุ่มหนึ่งที่เจอได้บ่อยคือภาวะตาแห้ง ทั้งนี้เนื่องจากสุนัขพันธุ์ปั๊กมีภาวะตาโปน ดวงตากลมโต ทำให้น้ำตาระเหยได้ไวกว่าปกติ ดังนั้นหากเจ้าของตรวจพบตาแดงเจ็บตามีขี้ตาควรพาไปพบสัตวแพทย์ใกล้บ้านทันที สุดท้ายโรคต้อกระจกและโรคต้อหิน หากท่านตรวจพบสุนัขของท่านมีอาการเดินชน หรือมีกระจกตาเปลี่ยนสีเป็นสีขาวขุ่น ตาแดงมีขี้ตา ควรพาไปพบสัตวแพทย์ทันที
ชอบอ่ะ
ร่วมให้ความรู้โดย
หนังเรื่องนี้ก็จะเป็นมีตัวเอกอยู่สองเรื่องนะคะก็คือดุ๊กแล้วก็แม็กซ์นะคะดุ๊กกับแม็กซ์เนี่ยก็จะมาเป็นธีมของงานของเราใน Thailand International Show ปี สองพันสิบหก
สนับสนุนการละลาโดย คิดถึงความปลอดภัยในงานยก คิดถึง Technical Lift All Mazda ซี เอ็กซ์ ห้า ใหม่ Sky Active เอส ยู วี มหกรรมคนรักสุนัขอันดับหนึ่งของเมืองไทย Thailand International Dog Show สองพันสิบหก Impact เมืองทองธานี Delicio Dog Cook Dog Serve and Dog Eat
กลับเข้ามาสู่ช่วงที่สองค่ะ ของรายการ The Animal Lulla คนได้พักสัตว์ได้เที่ยวค่ะ ช่วงนี้นะคะ แน่นอนอย่างที่มีแอมเกริ่นไว้แล้วค่ะ ช่วงที่สองว่ามีแอมจะมีภาพบรรยากาศค่ะ ของงาน Thailand International Dog Show สองพันสิบหก ค่ะ มหกรรมของคนรักสัตว์อันดับหนึ่งที่บอกเลยค่ะว่า คนรักสัตว์เนี่ยห้ามพลาดเด็ดขาดค่ะ ส่วนในงานนะคะ จะมีอะไรบ้าง อยากดูแล้วใช่ไหมลูก ไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ ในงาน Thailand International Dog Show ปีนี้นะคะ ครั้งที่ สิบห้า แล้วพี่ตุ้มขามีความพิเศษจากปีอื่นๆยังไงบ้างคะ
ไปเที่ยวที่งานปีนี้เราจะได้เห็นบรรยากาศฮอลลีวูดนะคะ
โอ
สุขสนุกสนานแล้วก็ยังแถมมีการจัดการประกวดเป็นหมาเป็นหลายพันตัวนะคะ
้
มีบูธ สองร้อย บูธมาจากทุกประเทศเท่าที่ทราบมาจากต่างประเทศด้วยนะคะ แล้วเราก็มีกิจกรรมพิเศษที่ทุกคนต้อง love รักก็คือเราจะมีการแบ่งปัน เราจะมี sharing นำสิ่งของที่ไม่ใช้แล้ว มาให้กับสุนัขพิการ มาให้สุนัขยากจนนะ สุนัขจรจัด
ค่ะ
แล้วก็แน่นอนค่าเข้าชม ก็เราจะต้องแบ่งเงินไปให้กับโครงการ หนึ่ง บาทเพื่อเจ้าตูบผู้หิวโหยนะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นมาที่นี่ได้ทั้งบุญ ได้ทั้งความสนุก และก็อิ่ม แล้วก็ชื่นใจ แล้วก็ยังมีความสนุกสนาน ได้ความรู้กลับไปด้วยนะคะ
อื้อฮือ
ครบทุก ครบทุกรส
ครบทุกอย่าง
แล้วเราก็ได้พันธมิตรใหม่มาก็คือ United International Pictures Far East จำกัดนะคะ
ค่ะ
เอ่อมีหนังเรื่องที่สนุกมากเกี่ยวกับหมา ถ้าใครจะเรียกว่ารักหมาเนี่ยต้องไม่พลาด นั่นก็คือ The Secret Life of Pets นะคะ หนังเรื่องนี้ก็จะเป็นมีตัวเอกอยู่สองเรื่อง
ค่ะ
นะคะ ก็คือดุ๊กแล้วก็แม็กซ์นะคะ ดุ๊กกับแม็กซ์เนี่ยก็จะมาเป็นธีมของงานของเราใน Thailand International Show ปี สองพันสิบหก โดยมีการจัดการประกวดดุ๊กแม็กซ์ในภาคภาษาไทยเรียบร้อยไปแล้ว ได้ ได้ตัวแทนเรียบร้อยไปแล้ว
นี่เลย ตัวแทนของพระเอกก็คือแม็กซ์นั่นเอง แนะนำนิดนึงค่ะ
ชื่อไข่ต้มครับ เจ้าของชื่อเชา
ถ่ายทอดความพิเศษของน้องนิดนึงค่ะทำไมน้องถึงชนะ แล้วก็ได้เป็นพระเอกในหนังเรื่องนี้ของประเทศไทย
น้องหน้าเหมือนที่สุดครับ มาร์คเหมือนนะครับ
เออ
ตาสีตาก็จะเป็นสีสีแบบทองทองเหมือนพระเอกเลย
อ้าว
ใช่ครับ แล้วก็ความซนก็เหมือนพันธุ์เดียวกันด้วย
อืม คอนเซ็ปต์ของเขาคือ เรื่องลับแก๊งขนฟู <laughs> เราต้องถามพระเอกพระเอกไทยแลนด์ของเราว่า มีเรื่องลับๆอะไรของเขาบ้างไหมคะ ในการเผยแพร่ออกสื่อให้เรานิดนึง
ไข่ต้มชอบชอบแอบไปขุดดินนะครับ แล้วก็ตัวเลอะหน้าเลอะกลับมาก็ต้องจับไปอาบน้ำเกือบทุกวันเลย
อืม
แอบขุดดินหลังบ้านแบบเป็นหลุมหลายหลุมเลยครับ
แล้วตอนนี้มีแอมก็อยู่กับ <laughs> น้องดุ๊กเวอร์ชันไทยแลนด์นะคะ กับภาพยนตร์เรื่อง The Secret Life of Pet นั่นเอง ให้คุณแม่คนแนะนำแล้วกันนะคะ แนะนำน้องนิดนึงค่ะ
ชื่อน้องเบลเล่นะคะ เป็นสายพันธุ์ Caucasian Shepherd ค่ะ
อยากทราบค่ะ เรื่องลับๆของขนฟูนะคะสำหรับตัวนี้คืออะไรคะ
คือเขาชอบแอบหนีออกจากบ้านนะคะ
อ๋อ ตามกลับไงอะ
ก็ต้องปั่นจักรยานไปตามเขา
บรรยากาศสนุกสนานแบบนี้ค่ะ หลายๆคนคงตั้งใจฟังมากค่ะพี่ตุ้มว่าจัดที่ไหนและวันที่เท่าไหร่บ้าง
แน่นอนต้อง Impact เมืองทองธานีเท่านั้นนะคะ
ค่ะ
Impact ของเราก็เปิดพื้นที่ หนึ่งหมื่น ตารางเมตร คืออาคาร หนึ่ง และอาคาร สอง ในวันที่ สามสิบ มิถุนายนนี้นะคะ
ค่ะ
เป็นวันพฤหัสจนถึงวันอาทิตย์ที่ สาม อย่าพลาดเด็ดขาด ต้องขอจองตัว เพราะว่าถ้าพลาดงานนี้แล้วก็ในแวดวงของคนรักสุนัขก็บอกว่าแหมพลาดงานออสการ์
เอาเทรนมาก ถ้าไม่มานี่พูดเลยว่า
<chuckles> ไม่ใช่แฟน ตัวจริงนะคะ
อย่าบอกเลยค่ะว่ารักหมา
เออ นั่นแหละ
อีกหนึ่งเรื่องค่ะสำคัญมากๆกว่านั้นเลยนะคะ คือถ้าใครที่อยากจะมาเจอหนูนิ่งๆและมีแอมนะคะ สามารถมาเจอกันได้ที่งานนี้เลยค่ะ ใครอยากได้เดลิซิโอฟรีๆกลับบ้านมาร่วมสนุกที่บูธกันนะคะ เนาะ
ช่วง Delicio ขนมอบที่น้องหมาชื่นชอบ
วันนี้ค่ะ มีแอมมีนัดกับหนุ่มนครสวรรค์เพื่อที่จะมาโชว์ความสามารถค่ะ ว่าแต่ตัวนี้หรือเปล่านะ ไม่ใช่ ตัวนั้นเหรอ ก็ไม่ใช่อีกอ่ะ อ๋อ นั่นไง อยู่บนเวที มาทำความรู้จักกับเขากันค่ะ น้องกระเพราและชาเย็น เซเลบและเน็ตไอดอลจากนครสวรรค์ค่ะ แนะนำความสามารถของน้องๆนิดนึงซึ่งเป็นที่มาของวันนี้ที่เราได้มาเจอกัน
ครับ กะเพรานี่ก็ก็จะคาบตะกร้า กระโดดเหยียบหลังส่งตัวอะไรพวกนี้ ส่วนชาเย็นก็ทำขาเจ็บหมอบคานกิ้งกระโดดข้ามหลังเดินสองขาเต้นระบำอะไรพวกนี้
คอยก่อน เก่งอ่ะแตงผลงานเยอะมากแล้วจริง
รางวัลก็ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบรางวัลนะครับแล้วก็มีถ้วยพระราชทานหกใบครับครับ
คือที่บ้านนี้ทุกวันนี้ไม่มีที่นอนนะคะ มีแต่ที่วางถ้วย
ขอไว้ขอไว้นะขอนึงขอไว้ขอขอ
ในหนึ่งความสามารถเนี่ยพี่ปูจะฝึกเขายังไงและใช้เวลานานแค่ไหนคะ
การฝึกมีสองอย่างครับ ฝึกใช้ขนมล่อในการฝึกหรือคำสั่งเสียงหรือคำสั่งมืออย่างเงี้ย
ทำลายสมาธิ อ่ะ ไหม วันนี้ค่ะมีแอมมีขนมนะคะ
ครับ
เพื่อเป็นของรางวัลในการฝึกค่ะพี่ปูปกติแล้วพี่ปูเคยใช้ไหมคะ
อ๋อครับ
ผลิตภัณฑ์เดลิซิโอ
อ๋อใช่ใช่ใช่ทานกันตลอดครับ จะกินเปล่า จะเอาจานมาใส่ป่ะ
อย่าลืมนะคะ อุปกรณ์ที่ทำให้น้องหมามีความสามารถแล้วก็เป็นเครื่องมือและตัวช่วยที่ดีมากๆเลย นั่นก็คือขนมอบเดลิซิโอที่ผลิตจากเนื้อปลาแซลมอนแท้และมีหลากหลายรสชาติด้วยค่ะ หนูนิ่งๆก็ชอบ พี่กระเพราแล้วก็น้องชาเย็นก็ชอบ และลูกๆสีขาวบ้านคุณล่ะคะ รับรองเลยว่าถ้าได้ชิมจะติดใจแน่นอนค่ะ คือ บอกโลถูกใช่ไหมคือ เออเออบ้านหลังสีขาวๆคือสีขาวนะใช่แต่บรรยากาศอะไม่แน่ใจเลยว่าใช่หรือเปล่า แกประตูห้องมันปิดเอง
สนับสนุนการละลาโดย คิดถึงความปลอดภัยในงานยก คิดถึง Technical Lift All Mazda ซี เอ็กซ์ ห้า ใหม่ Sky Active เอส ยู วี Denter Plus มากกว่าขนมที่น้องหมาต้องลอง
กลับเข้ามาสู่ช่วงสุดท้ายค่ะ ของรายการ The Animal Lulla คนได้พักสัตว์ได้เที่ยวค่ะ ช่วงแรก มีอันพาทุกคนไปไหนอะ อ๋อ ไปดูหนังอะเนอะช่วงที่สองล่ะคะ ไปไหนคะ ใช่ใช่ไปงานน้องหมาค่ะ แต่ช่วงสุดท้ายน่ะสิ แล้วไปไหนกันดีอะนิ่งๆอ่ะ รู้ละ มีอันจะพาทุกคนค่ะ นิ่งๆกลัวเห็นไหม กลัวนำเลยอะไปหาสิ่งเร้าค่ะ ที่จะทำให้สารในร่างกายของทุกคนนะคะ มันหลั่งออกมาค่ะ หลั่งแล้วก็หลั่ง หลั่งออกมาแบบไม่หยุดเลย ไปดูกันปะ กลัวนำแล้วหนูเนี่ย acting เทพ นิ่งๆ ไปแล้วฝนตก เร็ว เร็วเดี๋ยวฝนตก เข้าบ้านก่อน โอ้ยนิ่งๆเปิดไง โอ้ยนิ่งๆเดี๋ยวอยากแก้ตกใส่ตา เออ เราอยู่ไหนกันเนี่ย นิ่งๆเขาบอกว่าที่พักของเราอ่ะ มันจะมี สระว่ายน้ำ ไม่ใช่อันนี้ใช่ไหม เออ ไม่เอาเหรอไม่เอาเหรอ นี่ทีมงานเล่นพี่แรงอะไรกับมีคะเนี่ย ค่ะถึงไหนแล้วคะ มีมาถึงแล้วค่ะ คือ บอกโลถูกใช่ไหมคือ เออเออบ้านหลังสีขาวๆอืม คือสีขาวนะใช่แต่บรรยากาศอะไม่แน่ใจเลยว่าใช่หรือเปล่า นิ่งๆอย่ารีบดิมีกลัว ค่อยๆขึ้นแต่ไม่รู้เราจะเจออะไรบ้าง ค่อยๆขึ้น แล้วเราจะเข้าห้องไหนอ่ะ โอ้เสียงประตูยังหลอนเลยนิ่งๆโอ้ อย่าอย่าลงมา อุ้ยน่ากลัวจะตายเดินเล่นอยู่ได้ อืม ฮัลโหล ถึงไหนแล้ว เหรอ ประตูเปิดเองว่ะ ไม่ไม่พี่ไม่ได้หลอนประตูเปิดเองจริง ทีมงานยังไม่มาเลย จับมือกันไว้ เคยฟังแต่คนอื่น พูดมาบอกมีเล่าให้ฟังสารพัด ในเรื่องราวที่มีกำลังเผชิญ มีคิดว่าจะต้องเจอเองแบบนี้ค่ะ คือจริงๆแล้วอะข้างๆอะมีวัด แต่ว่าครั้นจะวิ่งไปหาหลวงพ่อถามว่าทันหรือเปล่า ไม่ค่อยไม่ค่อยที่จะใช่ตัวตนมีเท่าไหร่การวิ่งไปหาหลวงพ่อเวลา เรารู้สึกหวาดกลัวเราต้องการกุมมือใครสักคน เคยฟังเพลงพี่เบิร์ดไหมคะ ผิดเวลาหรือเปล่า มันหลอนมาก ทั้งฮา และน่ากลัว Hashtag นั่งติดผี The Shock on stage โอ้ เธอดู on stage ก็เรียลเหมือนหมีที่กำลัง ไลฟ์อยู่เหมือนกันนะ
ขอขอบคุณ ศูนย์กายภาพและผิวหนังสัตว์เลี้ยง พี อาร์ เอส Center Same Dog Different Care และ Delicio Dog Cook Dog Serve and Dog Eat ค่ะ
ขอขอบคุณสถานที่นะคะที่ทำให้มีเนี่ยรู้สึกอินกับหนังพี่ป๋องมาก นั่นก็คือนั่งติดผี The Jock on Stage ค่ะ จะบอกเลยค่ะว่า สถานที่นะคะ ทำให้มีรู้สึกอินก็จริงแต่ว่าอินแค่หลังเดียวหลังอื่นไม่ค่อยเป็นหรอก คือมีรู้สึกว่าการ pre ของมีเนี่ยก่อนที่จะไปดูละครเรื่องนั้นเนี่ยที่ละครเวทีไม่จำเป็นต้องสร้างบรรยากาศหรือให้มีมาที่นี่กับนิ่งๆสองคนแล้วมาเจออะไรแบบนี้นะคะวันหลังไม่ต้อง นะคะใครเป็นคนคิดจะโดนตีมากๆเลยรู้ไหมคะ ขอสถานที่แบบดีๆมีมีเป็นคนบิวตัวเองได้บิวง่ายไม่จำเป็นต้องมาสร้างอะไรขนาดนี้ทำไมทุกอย่างมันมืดลง เข้าใจใช่ไหมเข้าใจแล้วพอแล้วเปลี่ยนย้ายโล